ปัจจุบันเนี่ยมีคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกลำไส้แปรปรวนฮะจำนวนเยอะมากเลย ก็จะสุ่มเสี่ยงที่ทำให้เราเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตนะครับแต่กลับพบว่านะครับยิ่งทานไฟเบอร์และยิ่งทานดีท็อกเนี่ยกลับไม่ได้ช่วยทำให้อาการของโรคท้องผูกหรือลำไส้แปรปรวนดีขึ้นเลย เหตุผลจะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือไฟเบอร์หรือดีท็อกเนี่ยมักจะมีสารกระตุ้นลำไส้ครับ เหตุผลที่2ครับจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ใหญ่มีน้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกสำหรับคนกลุ่มนี้เลยนะเป็นทางออกแบบยั่งยืน เป็นทางออกแบบที่ไม่ทำให้ลำไส้ขี้เกียจไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตครับก็คือ PRD ครับ PRD คือโปรไบโอติกและพรีไบโอติกรวมกันนะครับซึ่งโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ตัวดีมากถึง 4 สายพันธุ์ จะมีการทดลองวิจัยนะครับว่าทั้ง 4 สายพันธุ์เนี่ยทนต่อกรดในกระเพาะอาหาร คุณสมบัติในการทนต่อด่างในลำไส้เล็ก และนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการทนต่อความร้อนความชื้นในสภาพภูมิอากาศของประเทศบ้านเราใน PRD นะครับมีเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมากถึง 12,400 ล้านตัวต่อซอง มีอาหารสำหรับจุลินทรีย์ตัวดีที่มีความเฉพาะเจาะจงกับจุลินทรีย์ทั้ง 4 สายพันธุ์นะครับ 5,000 มิลลิกรัมเนี่ยมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีทั้ง 4 สายพันธุ์และจะทำให้จุลินทรีย์ทั้ง 4 สายพันธุ์เนี่ยมีความแข็งแรงและสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับแก้ปัญหาเรื่องของท้องผูกนะครับแก้ปัญหาเรื่องของลำไส้แปรปรวนได้เป็นอย่างดีเลย ยังมี Apple Cider Vinegar ที่จะเป็นตัวช่วยปรับสภาวะให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยมีความเป็นกรดอ่อนๆทำให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้น PRD คือทางออกเดียวสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังรวมถึงลำไส้แปรปรวนเรื้อรังครับโดยที่ไม่ทำให้ลำไส้ขี้เกียจและไม่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตครับ